ในยุคปัจจุบันมลพิษทางอากาศกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลต่อสุขภาพของเรา โดยเฉพาะฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM2.5 ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าเส้นผมมนุษย์ถึง 25 เท่า ฝุ่น PM2.5 เหล่านี้สามารถเข้าสู่ร่างกายเราผ่านระบบทางเดินหายใจ และส่งผลร้ายต่อระบบต่างๆของร่างกาย โรคทางระบบหายใจเช่นโรคหอบหืดโรคหลอดลมอักเสบโรคปอดอักเสบ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคมะเร็งปอด โรคทางสมอง ส่งผลต่อพัฒนาการของเด็ก วิธีป้องกัน PM2.5 สวมหน้ากากอนามัยที่มีประสิทธิภาพ หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมกลางแจ้งในบริเวณที่มีมลพิษสูง ติดตั้งเครื่องกรองอากาศในบ้าน เครื่องกรองอากาศ เครื่องกรองอากาศสามารถช่วยลดปริมาณฝุ่น PM2.5 ภายในบ้านได้อย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้คุณและครอบครัวมีอากาศบริสุทธิ์หายใจ